โอ้กรรไกรกรรไกรหาย มันเป็นอะไรวะ กรรไกรหายเช้านี้ครับเมื่อมองเหมาเมื่อคืนเนี่ยเมื่อคืนนอนเกือบตีสี่เพราะว่าก็รอตรวจงานเนาะแล้วก็โซเฟียทักมาบอกว่านะอาจจะให้ไปรับน้องเยาวชนที่ถูกจับอยู่ที่สน.พหลโยธินอาจจะได้กลับบ้านแล้วก็ขึ้นศาลตอนบ่ายแล้วก็รอเออนึกว่าจะออกอ่ะโอเคสรุปโดนขังก็เลยไม่ได้ออกก็กว่าจะนอนก็เออตีสี่อะนะฮะแม่มาปลุกเจ็ดโมงเช้าปลุกแค่ใช้ซูมครับแล้วก็เปิดกล้องไม่เป็นตอนแรกเปิดกล้องติดแล้วแต่มือไปโดนกล้องดับมาเคาะประตูปัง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 เราก็ตื่นแล้วก็หลับต่อไม่ได้เริ่มเป็นโรคคนแก่ละตื่นมันก็ไม่ค่อยเท่าไหร่หรอกตอนนี้คือตื่นแล้วมันนอนต่อไม่หลับนะฮะนี่ก็เวลาประมาณอ่ะเก้าโมงจะครึ่งแล้วเออแล้วก็ตื่นมานอนฟังข่าวอะไรไปเรื่อยๆไม่หลับก็แต่ตอนนี้เริ่มเพลียแล้วเออได้มาบ่นกับกล้องก็อ่ะเริ่มจะหลับแล้วหากรรไกรไม่เจอก็ ไขควง นะคะไม่เป็นไรเราก็บอกแม่เป็นโรคคนแก่เหมือนแม่แล้วเนี่ยนอนต่อไม่หลับบอกแม่เฉยๆบอกดีๆด้วยนะบอกแม่ดีๆไม่ได้โวยวายยิ่งโตแล้วเริ่มยิ่งเลิกโวยวายกับแม่อ่ะมาครับสวัสดีพี่อิสระและพี่ๆรับทราบหนูส่งขนม homemade ที่ทำเองกับแม่จากเชียงใหม่เพิ่งเปิดได้หนึ่งเดือนว้าวร้านชื่อมูมูทางร้านใช้ช็อกโกแลตแท้ butter แท้ไม่มีไขมันทรานส์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ Original Fudgy Dark Chocolate Brownie ขายดีอันดับหนึ่งอยากให้พี่ได้ลองอาจส่งไปไม่เยอะแต่ตั้งใจทำทุกขั้นตอนเลยค่ะถ้าบอกว่ามาจาก Subdar7ลดทันที ห้าเปอร์เซ็นต์ ทางร้านจะเปิดเป็นรอบๆโปร Subdar7เริ่มมาเรื่อยๆนะฮะปลอ soft cookie อยู่ในช่วงปรับสูตรยังไม่ขายนะคะแต่อยากให้พี่ได้ลองชิมก่อนโอเคเราได้เหมือน exclusive ลองเนาะเดี๋ยวผมจะเอาไปแช่ไว้ก่อนมาถ่ายกินตอนเวลาอื่นแล้วกันใครสนใจก็ไปร้านนี้ครับมูมู
โอ้ตื่นมาอาบน้ำเป็นภูมิแพ้อีกแล้วเอาแว่นนี้มาใส่บ้าง จริงๆแล้วแว่นนี้มันกรองแสงดีๆนะเลนส์มันมากับแว่นเลยด้วย บางทีใส่แล้วมันบีบไปหน่อย ก็เลยไปติดกับแว่นอีกอันนึงมากกว่า <laughs> Good morning ครับทุกท่าน เออตื่นเช้ากว่านี้อีก เอออยากกินเย็นตาโฟอ่ะแม่ เออจะสั่งเย็นตาโฟได้ไหม
So one way we can change people's perspective of ourselves
ตั้งใจเรียน ตั้งใจเรียน
is to create our own, not in my home anymore,
น้องภูมิเรียนครับเรียนออนไลน์อีก
I'm in another home, gone into another.
ปีละ สงสารเด็กยุคนี้จริงๆ
มื้อเช้าไปจอดแบบเบิ่มๆเลยว่ะ ดูทรงไปไปมาๆแล้วหมดไหมวะเนี่ย เย็นตาโฟนี่มันเป็นภาษาอะไรวะแม่
อืมนั่นน่ะสิ
รากฐานของคำมันมาจากไหนวะคำว่าเย็นตาโฟ จริงๆน่าจะหาอ่านได้นะคำมันเฉพาะเจาะจงขนาดนี้ มันต้องมีคนทำคอนเทนต์อยู่ละดีไม่ดีเนี่ยลงไปวันพรุ่งนี้ปุ๊บเนี่ยได้อ่านคอมเมนต์ละต้องมีคนรู้แน่ๆเลย แล้วก็นี่ครับมี ไก่ไหว้เจ้าครับเพราะเมื่อวานวันศาสตร์จีนใช่ไหมตื่นสายไงนึกออกอีกทีก็คือเช็คเทปตอนกลางคืนแล้วก็อ๋อวันศาสตร์จีนเห็นแม่อิดไหว้ทำไมเราถึงกินกินกินไก่ศาสตร์จีนแล้วได้บุญ
ของไหว้ก็ถือว่าเป็นของเหมือนแบบ blessed แล้วอะ
ทำไมไก่ไม่ได้บุญแทนเราถ้าเรากินไก่เนี่ยไก่ต้องได้บุญนะ
ได้ไปแล้ว
ฉะนั้นต้องบอกว่าไม่ใช่กินไก่ได้บุญเด็ต้องบอกกินไก่มงคลกินไก่รับพร
เออประมาณนั้น
มาวันนี้แล้วก็มีกะหรี่ปั๊บอะ
ไส้เนื้อ
โอ้เบสกะหรี่ปั๊บเลย
ไส้เนื้อวากิว
โอ้ย พี่จะป้อนให้นี่คือสูตรพี่จอร์จเลยปรุงน้ำรสจัดๆแล้วเอาเกี๊ยวกรอบลงไปแช่นี่อีหมูนี่เรียกว่าอะไรนะบะเตียว
บะเตง
บะเตง <laughs> บะเตียวมาจากไหนวะ อ้าวฮึบอ้ำ เลือด ลูกชิ้น ต้น ตบด้วยน้ำ โอ้สุดยอดนานๆกินทีนะสุดยอดเลยกลิ่นที่มันเหมือนจะไม่เข้ากันแต่มันเข้ากันนะกลิ่นลูกชิ้นปลากลิ่นเลือดกลิ่นเต้าหู้ยี้สุดยอดของอ้วนเป็นไง
ไข่ข้นนี่เห็นไหมมีความเยิ้มๆนิดนึงอร่อย นี่กินกับข้าวสวยร้อนๆ
ข้าวสวยร้อน
อร่อย
อร่อย
ชมฝีมือตัวเอง
ใครก็ชมตัวเองทั้งนั้นแหละแหมพูดถึงชมตัวเองแล้วอยากกินกาแฟเลยนะว้ายเขากำลังเปิดพีแฟร์ห้าแปดกันอยู่เครื่องทำกาแฟที่พี่อยากได้มันไม่มีของต้องพีพี่กำลังลังเลเพราะที่แรกตั้งใจว่าจะรอให้ถึงสิ้นเดือนคิดก่อนยังไงเขาก็เปิดมันสิ้นเดือนอยู่ดีเออใช่เขาเปิดสิ้นเดือนฉะนั้นเราก็อาจจะรับเงินเดือนก่อนพี่สามเอ็ดแน่มึงเจอเงินเดือนกู <laughs> ไปกินข้าวเดี๋ยวไปจะต้มกาแฟครับ
อืมโอ้โห ทีนี้ครับ เอาข้าวกล่องมาสามร้อยกล่อง ยอด สวัสดีครับ นี่ผู้มาบริจาคของเราวันนี้ดูดูแถวดิโอ้ยาวเหยียดยาวเหยียดมาจากไหนกันเอ่ย
มาจากนนทบุรีครับ
โอ้นนทบุรีเขาบอกว่าดูมาตั้งแต่ป หก
ใช่แล้วค่ะจนตอนนี้ปีสี่แล้วนะคะ
จนรู้สึกว่าตัวเองแบบแก่ไปแล้วอ่ะมาในนามบริษัทอะไรกันเลย
โปโลบีกับแฮชบิลครับ
ก็เป็นบริษัทของพวกเรากันเอง
ใช่ค่ะ
อ่าทำเกี่ยวกับเสื้อ
เสื้อผ้า
แล้วก็รับเหมาก่อสร้างด้วยค่ะ
รับก่อสร้างด้วยเหรอ
ใช่
แต่อีกนิดเดียวจะทุกอย่างแล้วนะ เออเอาอาหารมาสามร้อยชุดแล้วบอกว่าทุกข้าวนี่ผัดเอง ผัดเอง ฝีมือ
เลอกำลังเบอร์ค่ะ
เดินเดินหลบเลย
เยอะ
เคยทำอาหารเยอะขนาดนี้ไหม
ไม่เคยครับเคยแค่ร้อยกล่องอันนี้อันนี้เยอะสุดสามร้อย
สามร้อยขอบคุณครับทุกคน
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ อ้าวกำลังจะเลี้ยงน้ำ ขอบคุณครับทุกคนเออปีที่แล้วน้องก็เอาไปบริจาคที่ราชดำเนินปีนี้ก็มาที่ตรงประทีปแล้วก็แนะนำที่อื่นๆไปเพิ่มเหมือนกัน อ่ะ
เสื้อน่ะ ขาดไปไหน
นินทาเหรอ
เสื้อนี่คือแบบยับยุยี่
พูดอะไรตุ๊บติ๊บตุ๊บติ๊บตุ๊บติ๊บ
พูดกับตัวเอง
คนบ้าอะไรอยู่ดีๆพูดกับตัวเอง
ย่าก็เคย
ไม่เคย
พิวตัชตัชตัช
อะไรวะ
เด็กผู้ชายมันต้องเคยอยู่แล้วเล่นกับหุ่นยนต์รถถังอะไรอย่างเงี้ย
นี่ไม่เคยเด็กๆพี่ก็นั่งตั้งใจเรียนท่องสูตรคูณท่องว่าเทือกเขาอะไรอยู่ตรงไหนแม่หันมาเลย แม่น้ำอะไรอยู่ตรงไหนเทือกเขาอยู่ตรงไหน
ตรงไหน
จำไม่ได้แล้ว ดูงี้เล่นพิวพิวพิวดีกว่า กาแฟมาแล้วครับ รอสักครู่
ถ่ายมุมใหม่ถ่ายมุมใหม่
เฮ้ยมุมอะไรอ่ะ
มุมแมลง
พอแล้วมั้ง ตอนนี้ก๊อกน้ำบ้านพี่จอยกำลังประสบปัญหาปิดให้สนิทไม่ได้
มันต้องปิดถอยกลับไปนิดนึง
ใช่นี่ถ้าเปิดอย่างนี้ปุ๊บมันจะไหล
โจก
ต้องเอา ว่าจะไปทำแบบนี้แบบตากล้องอ่ะเหมือนกอง production อ่ะคุมหน้าที่ follow focus อ่ะเขาจะเอาเทปปลายจิกปลายสองข้างเป็นลูกศรแล้วก็ให้มันตรงกันแล้วเนี่ยจะได้หมุน
อืม ใช่
follow ง่ายๆ
มันต้องแบบมีคนกะให้
ใช่เฮ้ยวันนี้แข็งมันนี่เลยไอติม Dairy Queen เลย โอ้แต่แข็งมากเลย
นี่มันไม่ใช่กาแฟแล้วนะ
นี่บุ๋ม โอ้โหธรรมชาติสวยขุดขึ้นมาขุดขึ้นมา
แล้วก็คนเข้ากันอยู่ดี
ใช่แล้ว สุดยอดโจทย์วาดแรกกันศาสตร์ประจำวันนี้ได้แก่งองแงงกับเงอะงะ ฉันเสียดายมากที่ไม่ใช่ courage ฉันชอบ courage แล้วจะบอกว่า courage มาในคอควายไม่ใช่ละมันเลยละแต่มันก็งองแงงกับเงอะงะหรือว่าจะเป็นเจอเรดเอออาจจะเป็นเจอเรดก็ได้ <laughs> ไปงองแงงกับเงอะงะนานๆได้วาดอันที่เราชอบเว้ย
แช่จนเย็นแล้ว น้องภูมิจะน่าจะชอบกินไหมนี่ครับ นี่น่ากินนะ
แล้วต้องใช้ช้อนตักเพื่อ
อ้าวก็เขาบอกว่าเก็บไว้เย็นๆแล้วมาตักกินก็จะอร่อยกว่าอ่ะนี่หนูก็เอาออกไปชิมสิ
อ่ะเย็น
<laughs>
อืมหวาน
นี่ อืม ดูแบบเหมือนเป็นแบบก้อนช็อกโกแลตมาเลยนะเขาบอกใช้ช็อกโกแลตแท้น้องภูมิ อืมหนึบเลยเหมือนกินช็อกโกแลตเปล่าๆเลยใช่ไหมหนึบมากบราวนี่อืมหนูชอบอ่ะ
อืม
อืมได้ได้ครับบอกน้องภูมิบอกชอบไปลองสั่งกันได้เนาะเนี่ยร้อน ไปได้อะถือกินได้เลยอ่ะเดี๋ยวหนูไปหาแม่แล้วใช่ไหมแม่หนูกลับวันไหน
อังคารหน้า
อังคารหน้าเหรออืมก็อยู่กับแม่เยอะๆเดี๋ยวไม่ได้เจอแม่อีกนาน
อืม
ฮะอะไรครับโอ้กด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 นี่พี่ถ่ายทำไปด้วยนะเนี่ยคนอื่นเขารู้หมดแล้วว่าอ้วนเป็นเด็กงองแง
เดี๋ยวจะขึ้นมาข้างบนนี้ก็ได้ก็ก็ก็แบบนี้สิ
อืมเยอะดีมากดีมากเลย
พอละไป
อ้าวอะไรวะ
หมดแล้ว
ฮะ อะไรหมด
กอดหมดแล้ว
กอดหมดแล้ว นี่ครับรูปพี่จอยครับเป็นไงนี่คือหนึ่งรูปที่เรากล้าแบบเฮ้ยมึงนี่รูปกูเป็นรูปที่ใกล้เคียงกับคำว่าภาคภูมิใจที่สุดคือเราภาคภูมิใจทุกรูปตั้งแต่วาดมานะแต่รูปนี้มันภาคภูมิใจแบบ ใช่เลยใช่เลยใช่เลยฉันได้วาดในสิ่งที่ฉันชอบแล้วภาพมันก็มาแล้วก็โอ้ยน่าอยากทำอย่างนั้นอยากไปอย่างนี้อยาก สนุกสุดและมันสุดเป็นภาพที่นั่งวาดแล้วใครคุยก็ไม่คุยด้วยนั่งเงียบเลยแต่ตกอยู่ในภวังค์ว่าจะเดินขึ้นมาถึงข้างบนเดินมาพูดไปเหนื่อยชิบหายเลยวันนี้วันจันทร์ให้ตายเหอะประชุม
มาเปลี่ยนเวลา แกะบ้างเขาเพิ่งส่งมานะครับไหนๆก็มาแล้วแกะกันเลย รอบนี้ซีลแล้วซีลอีกหรือเขาเปลี่ยน packaging มาด้วย Unbox เอ้ยน่ารักจังเลยครับคุณเดติติโดนะครับนี่เฮ้ยมีส้อมมาให้ด้วยอ่ะโอ้น่ารักต้องบอกความยากลำบากของแบรนด์นี้นิดนึงนะฮะคือรอบที่แล้วเนี่ยเขาส่งมาเสร็จแล้วเว้ยไม่รู้ว่าเพราะขนส่งหรือเพราะอากาศร้อนอ่ะแม่งแบบขนมเปี๊ยะเขาไส้แม่งแบบทะลักเละหมดเลยเออเราก็รู้สึกว่าแบบเฮ้ยเออหน้าตามันเสียไปเนอะเราก็กลัวว่าคนดูจะรู้สึกว่าแบบไม่น่าดูหรืออะไรงี้ไม่น่ากินอะไรงี้แต่รสชาติคือแบบดีมากจนเราบอกว่าเฮ้ยส่งมาอีกรอบแล้วกันได้รีวิวให้เนาะนี่ครับร้านชื่อ Moon Queen อ่ากราฟิกดูน่ารักดีนะฮะนี่ ช่องทางติดต่อทั้งหมดนี่มาจาก Subdar7ลด เจ็ดเปอร์เซ็นต์ โอ้โหตามเลขเลยวิธีทานขนมเปี๊ยะลาวานะครับสำหรับไส้ช็อกโกแลตจะมีความเหลวมากกว่าไข่เค็มอ่าไม่ต้องเข้าไมโครเวฟใช้ช้อนตักได้เลยขนมเปี๊ยะลาวาของทางร้านจะหวานน้อยไม่เลี่ยนไม่หวานบาดคอใช้ไข่เค็มแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่ใช่ผงไข่เค็มไม่ใช่สารกันบูดนะครับขอบคุณมากเลยมาร้านมูนควีนไส้ไข่เค็มแล้วกันวินาทีแห่งความเป็นจริง โอ้โห อากาศมันทะลุออกมา อู้อู้อู้ลาวาลาวาอันนี้เล็กไปละขออันนี้เลยของอิสระฟุบ ว้าว ว้าวอือหือ โอ้ดูไส้ ดูไส้สินี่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  ว้าว อืม อืม คำใหญ่ไปหน่อยอร่อยมันเหมือนมีแบบมีแป้งโมจิโมจิข้างในด้วยนะฮะแล้วไข่เค็มก็แบบก็ตามไข่เค็มแท้มันก็จะฝาดฝาดหน่อยแต่รสชาติแบบหวานน้อยคือแบบกินสบายเลยไม่ต้องมีน้ำตัดเลยไม่เลี่ยนด้วยแต่ชอบความหนึบข้างในนะมันแบบข้างในมันเหมือนมีไส้ที่เป็นโมจิแป้งโมจิอะไรสักอย่างมันเลยแบบมีความหนึบหนึบหนึบอร่อยดีนี่ต่อไป คำใหญ่ไปละเอาคำเล็กหน่อยคือโอ้โหดูความยืดนี่ดูความยืดนี่ อู้ดูความยืดนี่อืม อืมโอ้โหช็อกโกแลตไหลช็อกโกแลตไหลช็อกโกแลตไหลฮึบอือหือช็อกโกแลตอือหือโอ้ยจะไหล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 ไหลไหลไหลแล้ว อืม อืมโอ้โห อืมเต็มปอกสุดยอดอยากได้โดนไปตำกันอร่อยมากขอบคุณมากที่ส่งมาอีกรอบนะครับนี่แหละหน้าตาดีรสชาติดีป่ะ เฮ้ยน้องภูมิกลับไปแล้วอดให้น้องภูมิชิมเลยสายฝนชิมเปล่าสายหน้าด้วยไม่ชิม <laughs> ไม่ชอบกินอร่อย
วันนี้พี่จอร์จลาไปด้วยสิ่งนี้แล้วกันนะครับแหม อย่างชอบ
สุดยอด สู้ๆเว้ย Have a good day see you tomorrow พูดถึงประเด็นเรื่องแบบเออเด็กผู้ใหญ่ของเมื่อวานก็มีคนหลายคนแบบชอบเนอะจริงๆก็เลยอยากพูดต่อเพิ่มอีกนิดนึงเนอะสังคมบ้านเราอ่ะมันก็สอนแบบความเป็นเด็กกับความเป็นผู้ใหญ่มาตลอดอ่ะเอาจริงๆมันก็ดูไม่ต่างจากโซตัสอ่ะนึกออกปะเออเป็นเด็กมันต้องตามตามผู้ใหญ่หรืออะไรเงี้ยมันไม่ใช่อ่ะแต่สิ่งที่เราควรจะสอนแทนครับว่าแบบต้องเป็นเด็กหรือผู้ใหญ่อ่ะมันคือเราเป็นประชากรโลกหรือยังนึกออกใช่ไหมเราคำนึงถึงสิทธิหน้าที่พลเมืองและความพร้อมในการเป็นประชากรโลกหรือยังเป็นประชากรโลกที่มีอัตลักษณ์เป็นวัฒนธรรมไทยเนี่ยแหละ เออคือสิ่งที่ควรสอนมากกว่าวะแล้วก็พูดถึงเรื่องนี้แล้วก็ไหนๆนะคะขอเป็นกำลังใจให้เด็กหกห้าเด็กหกสี่ก็ลำบากลำบากกันทุกปีเราก็เข้าใจแหละการศึกษามันสิ้นหวังขนาดนี้ก็การพร่ำสอนของสังคมไทยก็ยังอยู่แค่เท่านี้ยังไม่ต้องไปหวังผลเรื่องการศึกษาเลยนึกออกปะยังอยู่กันแค่เด็กหรือผู้ใหญ่อยู่เลยยังไม่เป็นประชากรโลกกันเลยก็เป็นกำลังใจนะเด็กหกห้าสู้ๆไปทุกคน Have a good day people เด็กหกห้าก็สู้ๆนะบ๊ายบายเจอกันพรุ่งนี้